แม่ก็เอาเข้ามา จะมาบอกเล่าเรื่อง วันลอยกระทง คืนนี้น่ะลอยกระทง ทุกคนมีนัดหมดแหละ แม่รู้ไม่ต้องโกหกบางคนจะก็จะลอยกระทงผ่านเฟซไทม์ด้วย มีคนคิดถึงคนไกลด้วย พี่ปาล์มพี่คิง เอ่อเพราะพี่ปวสสองแล้วแม่จะเอ่อแม่ผอจะเรียกว่าพี่หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ปาล์มพี่คิงพี่เปรม พี่คิว มีผู้หญิงคนเดียวนี่พี่ไอซ์พี่แซนวิชพี่เพียว พี่เซฟพี่โจ้แล้วก็พี่เสกพี่เสกของน้องๆยิ้มเชียว ทีนี้ลอยกระทงนี่เขาบอกว่าเพลงกระทงหลงทางดังมาก คือไปลอยกระทงคู่แล้วมันแยกกันไป สายน้ำพัดพาไปเขาถึงลอยกระทงปั๊บเนี่ยเขาต้องกวักน้ำให้มันไปทิศทางเดียวกัน เรื่องราวของความรักความรักยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นความรักเรื่องอะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วนี่ แม่อยากจะให้คืนคืนวันลอยกระทงเป็นการบูชาพระแม่คงคาจริงๆต้องบอกว่าเป็นการบูชาพระแม่คงคาจริงๆนะคะอันดับหนึ่งเลยแม่มันมีเรื่องเล่าตั้งหลายเรื่องในเรื่องของวันลอยกระทงมันเป็นวันดีของชาวพุทธ หนึ่งละลอยกระทงเพื่อบูชาพระแม่คงคาพี่เพียว พี่แซนวิช พี่ไอซ์ เออ พี่เสก พี่คิว ไล่จาก ล่างมาสู่บนก่อน เป็นเรื่องของ บูชาพระแม่คงคา นะเขาเอาจริงเอาจังมากสมัยสุโขทัยจนสมัยจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ นั่นเป็นการบูชาพระแม่คงคาขอขอขมาพระแม่คงคาเพราะว่าได้อาบได้ใช้ได้ทำอะไรหลายอย่างที่อยู่ในส่วนลึกๆของพวกเราด้วยทีนี้อันที่สองนี่บูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าที่นำทามหานาที ที่ประเทศอินเดียตอนใต้นำทามหานาที บูชารอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้าด้วยวันเดียวกันนี่แหละ วันเพ็ญเดือนสิบสองนี่แหละลูกเอากระทงไปลอยเนี่ยนะคะ แล้วบูชา นอกจากบูชารอยพระพุทธบาทแล้วนี่ ยังบูชานาคภพด้วย ที่นาคที่ อยู่ในแม่น้ำนำทามหานาทีที่ เอ่อเฝ้ารอยพระพุทธบาทไว้อยู่ในส่วนลึกก็บูชาด้วยเห็นไหม อันที่สองบูชารอยพระพุทธเจ้า แล้ว อันที่สามนี่ก็คือ ลอยกระทงเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่ พระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปโปรดพุทธมารดาไปเทศโปรดพุทธมารดาแล้วจำศีลด้วยสามเดือนแล้วก็ลงมาพอถึงลอยกระทงก็บูชาอีก ในในในเรื่องของชาวพุทธนะคะลูก นั่นคือในเรื่องของชาวพุทธ แล้วทีนี้ในเรื่องของพราหมณ์นี่ บอกว่านารายณ์บรรทมศิลป์นี่นอนหลับไหลอยู่ใต้มหาสมุทรก็ไปบูชาเพื่อให้พระองค์นั้นขึ้นมาอวยพรแก่ชาวพุทธทั้งโลก เนี่ยเห็นไหมคะ มันเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้น แล้วก็ คนภาคเหนือ คน เขมร กัมพูชานี่ จะบูชาพระอุปคุต พระอุปคุตนี่จะไป จะไป เ, เอ่อเจริญศีลภาวนา ไปนั่งสมาธิที่สะดือทะเล วันนี้ก็จะลอยกระทงให้พระองค์นั้นได้ทราบว่า บูชาพระองค์พระอุปคุตพระอุปคุตก็จะตื่นจากการที่ หลงไหลในการในการตั้งจิตสมาธิในการสงบก็จะขึ้นมาแล้วก็จะมาให้โชคให้ลาภมาอวยพรแก่ชาวพุทธทั้งโลก เห็นไหมเป็นเรื่องที่ดีๆทั้งนั้นเลยไม่มีกระทงหลงทาง ไม่มีไปคู่กันแล้วตอนนั้นแล้วทุกวันนี้นี่สถิติทีนี้อันนั้นมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของพุทธศาสนาทีนี้ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาดูพี่เพียว นะคะพี่เพียวพี่โจ้ พี่เซฟ พี่เสก เดี๋ยวแม่จะบอกให้ว่าถ้าย้อนกลับมา สถิติในประเทศไทยวันนี้วันนี้ รีสอร์ทถูกจองไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนุ่มสาวจะไปลอยกระทงแล้วก็ จะ เขาบอกว่าวันลอยกระทงเป็นวันที่เสียหนุ่มเสียสาวมากที่สุดในประเทศไทย ไม่ใช่เสียสาวอย่างเดียวนะเสียหนุ่มด้วยเห็นไหมคะวิธีคิดแม่ไม่สามารถห้ามวิธีคิดในการลอยกระทงได้แต่แม่เอามาเล่าให้หนุ่มสาวฟังได้ว่า พุทธบูชา ขอขมา พระนารายณ์บรรทมศิลป์พระอุดอุปคุตที่อยู่สะดือทะเลก็ตรงที่ลึกที่สุด แล้วถวายเป็นพุทธบูชาแก่พระพุทธเจ้าคืออะไร เรื่องของหนุ่มสาวนี่ แม่ไม่ทราบ ว่าจะ ทำกันอย่างไรก็เล่าให้พวกเราที่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนี่โตกว่าเพื่อนในวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยนะ เอาไปเป็นข้อคิดแล้วก็บอกต่อ เพื่อสืบทอดของการเป็นชาวพุทธที่งดงาม วันลอยกระทง ลอยกระทงเนี่ย ปีนี้แม่ไม่กล้าไป เพราะว่าเด็กวัยรุ่นมีปืนเยอะ ไม่กล้าไป ฉะนั้นก็จะ ลอยที่บ้านตัวเอง ทำประทีปลอย ทำประทีปก็คือจุดเทียนเต็มเป็นร้อยๆเป็นพันๆดอก แล้วก็เอาพญาเอ่อเอาพระอุปคุต ให้ตื่นจากหลับไหลในการ ในการเอ่อ เจริญสติภาวนาอยู่ใต้สะดือทะเลเพื่อ แม่จะขอความโชคดี ให้พวกเราเรียนจบทุกคน ให้พวกเราเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ดี ให้พวกเราเป็น เอ่อแม่จะเติมคนดีสู่สังคมให้พวกเราเป็นคนดีให้แม่ เนี่ย ทั้งวิทยาลัยและก็ เพราะเยาวชนของชาตินั้นเป็นกำลังสำคัญของประเทศ อย่างแม่นี่ จะมีแรงมีมันสมองได้อีกกี่ปี มันเป็นไปตามวัยเข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหมคะคิว คิงเข้าใจไหมคะลูกนะเปรมเข้าใจแม่นะ ฉะนั้นนี่บางครั้งเนี่ยเราชาวพุทธก็ต้องทำสิ่งดีๆที่มันเป็น ชาวพุทธศาสนาเข้าไปในจิตวิญญาณบ้างเซฟเข้าใจนะลูกอืมโจ้ละลูก นะ ในในบัตรประชาชนของพี่เพียวของพี่เสกนับถือศาสนาอะไรคะลูก นั่นวันนี้เนี่ย คนเนี่ย จะ อธิษฐานทั้งโลกไม่ใช่แต่เรานะพม่าก็ทำวันเดียวกับเราลาวก็ทำวันเดียวกับเรากัมพูชาก็ทำวันเดียวกับเราอินเดียก็ทำวันเดียวกับเรา ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแต่สิ่งที่ดีและงดงาม เข้าใจไหม เราก็ไปช้อนเอาสิเอาบุญทั้งโลกที่มันเป็นพลังล่องลอยอยู่เหมือนไวไฟเนี่ย เข้ามาในตัวตนของเราเพื่อเราจะเป็นชาวพุทธที่งดงาม เป็นชาวพุทธที่บริสุทธิ์นะปามนะเข้าใจแม่นะครับนะคืนนี้ก็ขอให้ลูกอธิษฐาน ขอขมาพระแม่คงคาก่อน แล้วก็ ขอ บูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระนารายณ์บรรทมศิลป์บูชาพระอุปคุตบูชาใครที่ควรบูชาทั้งโลกก็อธิษฐานให้ดีเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลกับตนเอง เข้าใจนะครับ ครับครับขอให้ทำตามให้เป็นชาวพุทธที่งดงามนะครับลูกนะ นะ อ้าวขอบคุณแม่หรือยัง เนี่ยอันนี้เรื่อง